บัดนี้สิเว้านิทานสู่ฟังเด้บัดนี้ เรื่องบักบอดขี้โม้ โบราณเพิ่นว่านี่คนตาบอดมักสิเว้าใหญ่ว่าซั่นเถาะ หมอนี่ก็คือกัน ตาบอดแฮ่งเว้าใหญ่ใหญ่ ไทบ้านโนนชัยเอิ้นว่าบักบอดโม้เด้ หมอก็ได้ ขี้โม้เว้าใหญ่คุยใหญ่ว่าซั่นเถาะ ประเภทเว้านี่บ่มีไผถ่อ เว้าขึ้นแต่ละเที่ยนี่อยู่ดาววีพู้น บ่มีผู้ใดอยากเว้านำแหล้ว ซุมื้อซุวัน หมอก็สิแต่งโตโก้เด้ หวีผมทาแป้งอย่างดีว่าซั่นเถาะ กิจวัตรประจำวันก็ไปหาใส่เบ็ด หมอแฮ่งดู๋แฮ่งหมั่นว่าซั่นเถาะ ไปหาใส่เบ็ดย่างไปนำคันแทก็ตกแหน่บ่ตกแหน่ แฮ่งโม้ว่าซั่นเถาะ ขี้คุยขี้โม้ ไปใส่เบ็ดก็จักยามถืกบ่ยามถืกหลังของเจ้าของ มื้อหนึ่งได้ยินคนซาแล้ว ว่าในเมืองมีผู้สาวหลาย เพิ่นสิอยากไปเบิ่งผู้สาวซั้นแหล้ว ตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้าพู้นแหล้ว ตั้งแต่ก่อนพระสิออกบิณฑบาตพู้นแหล้ว แต่งโตโก้อย่างดี พายกระเป๋าใส่หลังไปว่าซั้น กูสิไปเบิ่งผู้สาวก่อนนะ ไปแล้วตาบอด โอ้ย หลวงพ่อย่างมาก็บ่เบิ่งหลวงพ่อแล้ว ก็ของคนตาบอดเนาะ สิตำหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ได้ย่างหลบให้ หลังจากนั้นก็ย่างซะแล้ว เลยไปพ้อแม่ใหญ่มี ย่างสวนทางกันว่าซั้น แม่ใหญ่มีเลยถาม มึงสิไปไสล่ะบอด มึงมาต่างเก่าต่างหลังแท้มื้อนี้ว่าซั้น โอ้ย ได้ยินข่าวว่าผู้สาวในเมืองมีแต่ผู้เป็นตาฮักเป็นตาฮัก ว่าสิไปเบิ่งผู้สาวในเมืองก่อนดอกแม่ใหญ่ว่าซั้น โอ้ย มันสิคืนมาได้บ่ล่ะบอด ได้โพด เปียงสิคืนมาบ่ได้ จำทางคืนมาบ้านได้อยู่ว่าซั้น หลังจากมื้อนั้นมา บักบอดขี้โม้ก็บ่คืนมาบ้านอีกจักเที่ย ย้อนว่าคนตาบอดขี้โม้ขี้คุย